สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยนะคะ ก็มีเจ้ากระบะ4ประตูนะคะ ที่แต่งดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ ทั้งกันชนหน้าและกันชนท้ายของ Hammer นะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นกระบะตัวท็อปๆเลยนะคะ คือรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อปนะคะขับ 4 ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะแบบ 10 สปีดค่ะ เครื่องยนต์ของเขานี่ค่ะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจะจำหน่ายคันนี้ค่ะอยู่ที่ 1,314,000 นะคะ แล้วก็จะเพิ่มสีขาวมุกนะคะ อีก 10,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยพาชมกันค่ะว่ารถมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็แต่งอะไรไปบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ที่มีความโดดเด่นมากๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือกระจังหน้า Ford FORD นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นตัวอักษรสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงค่ะ นี่เลย แล้วก็จะมีไฟ 3 ดวงที่กระจังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Matrix LED นะคะ ก็ตัวนี้จะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight เป็นตัว C clamp สวยๆ แบบนี้นะคะทำให้ด้านหน้ามีความโดดเด่นแล้วก็สวยมากเลยสำหรับทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ เป็นของ Hammer นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกทางด้านข้างนะคะ มาให้แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ 2 ชิ้นเลย นี่เลยค่ะ สวยๆ บึกบึนแบบนี้เลยนะคะ ไปดูที่ด้านข้างกันเลยสำหรับทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแม็กยางเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะสำหรับตัวแม็กค่ะ ส่วนตัวยางค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 นะคะ เป็นขอบ 18 ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นขนาด 3 นิ้วตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เดิมๆมาค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องนะคะ 360 องศารอบคันมาให้นะคะ มีกล้องทางด้านหน้ากระจังแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ แล้วก็หูกระจกค่ะ ก็จะเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันค่ะ ตัวหูกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับออโต้นะคะ ถ้าเราล็อกรถนะคะ หูกระจกก็พับให้ด้วย ตัวนี้ก็จะมี blind spot ที่หูกระจกมาให้นะคะ ในส่วนของที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่ชิ้นมาจากโรงงานนะคะ ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างนะคะ แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะถ้ารถจอดนิ่งๆนะคะ สามารถบรรทุกได้ถึง 100 โลเลยนะคะ แล้วก็ถ้ารถวิ่งอะค่ะบรรทุกได้ถึง 75 กิโลเลยนี่เลยค่ะ ในส่วนของ roll bar ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น roll bar นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็ตัดกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายมาให้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เต็มโคมแบบนี้เลย ในส่วนของด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ roller shutter นะคะนี่ จะเป็นเรียบๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะตัวนี้ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ มีกันชนหน้าแล้วก็ต้องมีกันชนท้ายค่ะ อันนี้นะคะเป็นกันชนท้ายนะคะของ Hammer เช่นเดียวกันค่ะนี่ค่ะ ก็จะให้ความบึกบึนสวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการติดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ มีห่วงลากจูงทางด้านล่างนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงนะคะนี่ค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ ดีเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ สำหรับทางภายในนะคะ ตัวเบาะต่างๆนะคะ หรือว่าทางคอนโซลนะคะ ก็จะเดินด้ายเป็นสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นะคะ ตัวเบาะ ที่นั่งคู่หน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลยตัวพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control ค่ะ ให้เหมือนกับว่า ให้รถขับเองได้เลย มีรักษาระยะห่างจากคันหน้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีชะลอความเร็วนะคะ หรือว่าเพิ่มความเร็วตามคันหน้า แล้วก็หยุดให้ด้วยคันหน้าหยุดคันเราหยุดคันหน้าไปคันเราไปค่ะ การสตาร์ทรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ ก็คือว่าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยค่ะ ส่วนจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นภาพสีดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของจอกลางนะคะ ก็จะมีขนาด 12 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย โดยไม่ต้องเสียบสายค่ะทางด้านล่างจอลงมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger นะคะวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสายเช่นเดียวกันค่ะ มีที่เสียบ Type A Type C นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีในโหมดออฟโรดให้ด้วยค่ะ ก็จะขึ้นที่จอนี้เลย เราสามารถกด diff lock หรือว่าโหมดลงเขาได้เลยนะคะ ก็ปรับ 4 high 2 high 4 low ตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีแคมเปญโปรพิเศษนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak ค่ะ คือดาวน์ 25%นะคะ ผ่อน 4 ปีนะคะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ ก็สำหรับภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0838958402 ค่ะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์นะคะที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย